สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับ God of War Ascension นะครับ ซึ่งอันนี้ก็น่าจะเป็น part ที่ 7 แล้วนะครับ แหม cast บ่อยนะช่วงนี้จนลืมไปแล้วว่า <laughs> ถึง part ที่เท่าไหร่ เอาว่าเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เข้ามาก็หลัง ความเดิมต่อจาก part ที่แล้วนะครับ ก็คือผมได้อาวุธของ เป็นไฟของเฮเดสนะครับฮาเดสฮาเดสอ้าว อะไรเนี่ย มาชี้รูปปั้นเสร็จแล้วก็ อะไรครับ อุ้ยท่าทางไม่สู้ดีครับ ท่าทางไม่สู้ดี อุ้ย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 หน้าสั่นหน้าสั่นหน้าสั่น พลิกหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน เฮ้ยหลบ หลบ ทำไมอาวุธมันชอบเปลี่ยนเองครับผมละงงงงงจริงเบยงงงงจุงเบย เอาเอาเอาต้องเล่นทีละตัวครับ เฮ้ย ไอ้ตัวนี้ก่อนครับ โอ้ยมันตัวหลังไม่เห็นตัวหลัง อ้าวมันแพ้น้ำแข็งเหรอแพ้น้ำแข็งอุ้ยอุ้ยอุ้ยถอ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 ยก่อน เฮ้ยหน้าสั่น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  ผมนี่แหละจะหน้าสั่นเอ้ยต้องเล่นทีละตัวครับ เฮ้ย เย่เวลเย่เย่เวล อุ้ยเย่เวลเย่เวลเย่เวลถอยถอยถอยมาถอยถอยมาเคโทษเคโทษถอยก่อนเคโทษถอยก่อนเคโทษออกมาก่อนออกมาออกมาออกมาสิ่งที่เรามองเห็นก่อนเคโทษ อู้โอเค โอ้ ออกรูติดรูครับ เฮ้ยเก่าเลยเขา เก่านักหนาอุ้ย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  ยำตอกใหญ่เลย ติดรูแล้วติดรูติดรูติดรูอุ้ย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  อุ้ยอุ้ย ไอสองดอกแรกนี่ถ้าโดนแล้วโดนยาวเลยครับเนี่ย หุ เฮ้ย มันจะอะไรกันเนี่ย อ้าวติด ของก่อนละ ฟาดไอตัวนั้นโดดมาพอดี คอนนั้นคืนสนองครับ อึ๊บ หลบหลบ หลบได้หนึ่งที อุ้ย คอนนั้นคืนสนองแน่จอดเอ้ยจอดเอ้ย มันจะโดดแล้วครับมันจะโดดครับ เดี๋ยวเรียกอาวุธฮาเดสก่อนนี่เอาฮาเดสเลยครับของเพิ่งได้มาใหม่ครับ หุ้ย เซโลงังเซโลงังตั้งแต่เช้า เซโลงังตั้งแต่เช้าเหรอ ดอกที่สามหลบได้ เอามานี่ขอนั้นคืนสนองหน่อย เอามากินขอนายใช่เปล่าเมื่อกี้ สะใจโคตรเลยนะครับ เรียบร้อยคอนนั้นคืนสนองและนี่คืออะไรครับ ต้องการจะสื่อสารเลยครับ <laughs> เดี๋ยวนะครับยังไม่รู้กลไกขอทิ้งขอติดไว้ก่อน อะไรเนี่ยสำรวจรอบห้องแป๊บนะครับ ให้ทำอะไรจ๊ะ อ๋อเอาไปขึ้นกระไดตรงนั้นนะครับ มานี่สุดรอ แหม รูปปั้นน่ากลัวมากเลยนะครับเนี่ยดูดิตาดำเลยนะเนี่ยแสดงว่าเป็นคนที่ไม่เคยกลัวใครนะครับเพราะไม่มี ในของตาขาวนะครับไม่เป็นคนขี้ขลาดตาขาวนะครับเป็นคนตัวเขียวตาดำนะครับ <laughs> การเล่นนะครับพวกนี้ ไปดิ เดี๋ยวดิโชเข็นครับ ได้เวลาให้เราจะขึ้นข้างบนแล้วครับ โชโอเคโอเค เฮ้ยมีบันทึกอยู่ครับ บันทึกนั้นคือ ขี้เกียจแปลครับ <laughs> เหนื่อย ขออนุญาตไม่แปลอันหนึ่งแล้วกันนะ ไม่ไหว เฮ้ย ห้องนี้ต้องมีอาจจะก็นึกว่าจะมีสมบัติ โยกก่อน อ้าว ทำไมลงมานี่ฮะ มีเบาะแสแล้ว The Tomb of Oracle สุสานอดีตผู้พยากรณ์นะครับ ส่วนที่เหลือของนิรันดร์สามารถพบเห็นได้ด้วยสายตาของความเป็นจริง วิสัยทัศน์ของพวกเขาเท่านั้นที่จะ มีความสงบแห่งเอลิเซียม งงๆไม่บางทีแบบ แปลไปก็เหนื่อยครับมันบอกไม่ มัน <laughs> เป็นคำใบ้ที่เหมือนไม่ค่อยมีประโยชน์ครับไม่มีประโยชน์ในการชีวิตรอดครับดูสิครับแทนที่จะสอนวิธีโดดลงโดดหลบหนามเลยไม่มีนะครับ <laughs> เป็นอุปมาอุปไมยอย่างเงี้ย แหมผมว่าไอ้ตัวละครคุยกันจะมีประโยชน์กว่านี้ไม่เป็นไรครับเราก็ แปลเท่าที่จะแปลได้นะครับผิดถูกบ้างคงไม่ว่ากันครับเพราะว่ามัน โบราณจริงๆครับ เอ้ยอะไรเนี่ยยืนอยู่ตรงนี้เอ้ยเซฟด้วยฮึด คิดว่าเราจะแพ้แค่นี้เหรอมันไม่แค่นี้ครับเราไม่แพ้แค่นี้แน่นอนครับเอาล่วง กำเลี้ยวกำแล้วครับกำแล้วครับอึ๊บอย่าพึ่งอย่าพึ่งพังอย่าพึ่งพังใจเย็นๆสิน้องสาวพี่ไม่ไหวอย่าเบเบ้เฮ้อ เคโทสล่วงเลยครับ ล่วงเป็นเลคโตบาซิลัสไปอยู่ข้างล่างนะครับโอเคขอตั้งสติแป๊บนะครับ ทั้งหมดเป็นความผิดของเคโทสนะครับที่เคโทสไม่ยอมเอื้อมมือไปเกาะนะครับไม่ใช่ความผิดผมนะครับ เฮ้ยเคโทสนาย เป็นใจให้เราหน่อยดิ รีบอะเข้าใจว่ารีบอะ ดึงไป เมาไอ้ กินซดไปหลายกลมนะครับเมา มา นี่ก็ อึ๊บแค่นั้นถ้านายเกาะทุกอย่างมันก็ดีเองอ่ะโต๊ดเอ้ยดีมาก ช็อตสองเคโทสอย่าให้พลาดอย่าให้พลาด ฮึบเมา เมาแล้วครับเมาแล้วครับได้เวลาออกตัวแล้ว ฮึบ เฮ้ยนี่แค่นั้นแหละเคโทส พังเข้าไปครับ โอเค แหม เล่นซะเหนื่อยเลยครับเมื่อกี้ เอ้ยอะไรเนี่ย มีแต่เมากับเมาเมาก็เมา เฮ้ย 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 เมานี่ไม่นี่คงไม่หวังว่านี่คงไม่ใช่ภาพหลอนใช่ไหม นี่คงไม่ใช่ภาพหลอนนะครับภาพหลอนไม่ใช่ภาพหลอนนะครับ นี่คงไม่ใช่ภาพหลอนนะครับ โอ้โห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  เอาตรงนี้เป็นรู ตรงนี้เป็นรู ขาเป็นสะกิดโดน โอ้ เซ็งเบย ทำไมสวรรค์กันแกล้งผมนี้ครับ หรือว่าใครแอบยิงบั๊กมาที่ผมเนี่ย โอ้เซ็งเลย ขาไปโดน ตกรูตายเลยครับกำลังจัดการ ค้างคาวอย่างเมามันครับมานี่ค้างคาวมาใหม่เด้ จะมาไหม อ่ะมาไหมมานี่เลย นี่เลยนี่เลย นี่เลย นี่ ไอ้พวกค้างคาวหลุดมาหนึ่งตัวไม่ยอมตกนรกเหรอไม่ยอมตกนรก ไหนละ โห เฮ้ยเด็ดปีกเด็ดปีกเขาเลยนี่ มาทีเนี้ยตั้งใจเมาของจริงครับ เอ้ยชุบประตูจงเปิดประตูจงเปิด ขาน้อยพร้อมแล้ว โอเคแค่นั้นแหละครับ เฮ้ยประตูจงเปิดโชะอ้าว เอ ไม่เป็นไรครับ ไม่มีอะไรให้เก็บนะฮะไป เราเมาครับได้เวลาเมา ฮึบ แล้วไงต่อ อ้าว เอาแยะ ภาพหลอนภาพหลอนไหมแล้วครับไปเลย ฮึบ จะตกไหมโอเค พื้นมันกลับเป็นปกติสุขแล้วครับ พลังฮาเดสแขนครับเอาพลังฮาเดสไป จะไล่จนกว่าแขนปีศาจจะออกครับ ใช้พลังวิญญาณไปโจมตีครับโอ้โห16ฮิต17ฮิต มานี่ ไหน ไหนล่ะ เด็ดปีกจะเกี่ยวจนกว่าจะเด็ดปีกได้ครับ เสียเวลาคนทำมาหากินครับไป ฮึบ ชึบ ฮึบ ฮึบ เรียบร้อยครับ เปิดสดเลือดก่อนแหลบอ้าว มัวแต่เก็บของ ประตูปิด เฉย เซ็งไม่เป็นไรครับ ดูดิ มัวแต่เก็บของต้องมาโดดใหม่เลยครับ มา ฮึบ รู้ทางแล้วรู้ทางแล้วครับรู้ทางแล้ว อึ๊บ เอ้าจะควงทำไมครับพี่น้องครับออกประตูไปอึ๊บ ออกได้แล้ว เปิดประตูโอ้โห Open the door Open ด้วยขานะครับ เชอะ โอ้โหมีหน้ามันถึงขังรวมครับมันมีปาร์ตี้อย่างนี้เองครับปาร์ตี้ร้อนดังกับไฟเออร์ครับ อยู่ในปาร์ตี้ร้อนดังกับไฟเออร์ แป๊บนึงเกี่ยวไม่ถูก เอ้ยเยอะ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 ไปแล้วเยอะไปแล้วเยอะไปเยอะไป เข้ามาทีละคนแล้วไม่ได้กันทุกคน นี่นะครับ ฮึบขึ้นมาขึ้นมาขึ้นจะไปมุดอะไรอยู่ตรงนั้นครับจะไปมุดอะไรตรงนั้น มึนผมว่ามึนเฮ้ยออกก่อนออกก่อน คารูไม่ดีครับ ไม่ดีครับอยู่มุมไม่ดีครับเอ้ยเดี๋ยว เยอะไปป่ะเยอะไปแล้วเยอะไปแล้ว อุ้ย งง อยู่ไหนนะผมเนี่ย เฮ้ย ฮึบ ฮึบอุ้ยไม่เห็นตัวเองครับไม่เห็นตัวเอง ไม่อยู่ตรงไหนของมุมเนี่ย โอ้ยอุ้ยกว่าจะเห็น กว่าจะบังคับได้ ฮึบ ขึ้นมานี่ เอ้ยโอ้โหโอ้โห อุ้ยอุ้ยเล่นของสูงเล่นของสูง เล่นของสูงรู้ว่าเสี่ยงก็คงต้องขอลอง นัวเกิน เปรี้ยวใจอ่ะนายได้ข่าวว่านายเปรี้ยวใจเหรอ โอ้โหโอ้โหเล่นหนักเล่นหนักกันนายเนี่ยฮะ เอาเล่นหนักกันนายเนี่ยฮะ เล่นหนักกันนายเหรอฮะเล่นหนักเหรอได้ข่าวว่าเล่นหนักกับเราอ่ะฮะได้ข่าวว่าเล่นหนัก ได้ข่าวว่าเล่นหนัก เฮ้ยแป๊บนึง เฮ้ยได้ข่าวว่าเล่นหนักอ่ะ จัดหนักอ่ะจัดหนักจะเต็มเมื่อกี้จัดหนักใครเมื่อกี้จัดหนักใครวะเมื่อกี้จัดหนักใครเมื่อกี้จัดหนักใครเฮ้ย นี่อ่ะเอาไปอีก ตายยังตายยังจะตายยังตายยังตายยัง ตายยังตายยัง เออ อ้าว มันตายตอนไหนเนี่ย เอาไป พลัง100กว่าฮิตโอ้ย ไปไหนละ เฮ้ยขอให้สาแก่ใจหน่อยเถอะมันนี่ สับตัวขาดไปเลย แค้นใจนัก คนรักโดนละแก โอ้ยเหนื่อยครับ สุดยอดของความเหนื่อยที่สุดของแจ้ ทำไงเนาะ เฮ้ยประตูเปิด ด้านซ้าย ขวาเปิดแล้วนะครับแต่ซ้ายเปิดปิดปิด เนี่ยต้องมาสงสัยต้องมาใช้ กลไกพิเศษอีกแล้ว เฮ้ยชั่วโมงต่อไปเป็นชั่วโมงการแก้ปริศนา หลังจากที่ใช้ผ่านค่าพละครับ ตอนนี้ก็สปชครับสร้างเสริมประสบการณ์ชีวิตครับอ้าว เสียงเพียวอิ้ว เสียงเพียวอิ้วมาทำไมครับ เสียงเพียวอิ้วมาก็ ต้องโดบก่อนครับ มีรอยร้าวอะไรแหลมแหลม เฮ้ย มีแสง เข้าไปสู่แสงสว่าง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 จะทันไหมเนี่ย เข้าไปสู่แสงสว่างอุ๊โถ เข้าไปสู่แสงสว่าง อ๋อมาเป็นฐานให้ลองปีนหน่อยอึ๊บ อุ้ย ภาพลวงตาหายพอดี ฤทธิ์ยาดมท่านเจ้าคุณหมดพอดีเลยครับ ฮึบ มีแสงสว่างอีกแล้ว เฮ้ยโชะ อ้าวหน้าผากสวยอีกอึดึงเล่นต่อไปเป็นไวกิ้งนะครับ อุ้ย ไม่ได้อะ กำ ติดเบยอ้าวหมดชั่วโมงไวกิ้งอีกเล่นอีกที ฮึด ต้องกระโดดใช่ไหมใช่ไหม ฮึบ ถึงอ้าวล่วงกำเบย เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น มองไม่เห็นครับ อ๋อ ไอประตูนี่มันจะโยกโยกคอนๆตรงนี้ครับโอเค ขออีกทีครับ แก้ตัวนะฮะ อึ๊บเมื่อกี้โดดเลยครับแรงไปหน่อยครับแรงดีไปหน่อย ฮึดถึง ฮึบโชว์หน้าผากสวยมานี่ ฟืบเล่นไวกิ้งนะครับ ฮึบ โอเค อึ๊บโอเคนี่อะไรเอ่ย เอ้ยโชว์ อ้าวอะไรอ่ะเมื่อกี้ผมเก็บอะไรไป อันนี้อะไรครับ อาเทนาผู้พยากรณ์แห่งเดลไฟ Wish the ด้วยเครื่องรางของยูโรบารอส และหมอกศักดิ์สิทธิ์แห่งเดลไฟ ผู้พยากรณ์จะแนะนำเส้นทางให้กับพวกเราด้วยความจริงและภูมิปัญญา Wisdom แปลว่าอะไรภูมิปัญญา ประมาณนั้นแหละมั้งครับ Wisdom Wisdom แสงแวบๆประตูล็อกขอบใจเฮ้ยแดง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  เก็บตรงครับเก็บตรง เดี๋ยวผมต้องอัปเกรดอาวุธฮาเดสให้มันแรงๆครับรู้สึกว่าใช้แล้วมันสะใจมากนะครับ นี่แหละครับ ประตูล็อกเฮ้ยมีกลไก อย่างน้อยกลไกก็คงไม่ล็อกนะครับนี่ครับ <laughs> เพราะกลไกไว้ปลดล็อกครับอึดโชะ เปิดแล้ว บันไดเลื่อนลง มียาดมท่านเจ้าคุณอยู่ตรงนั้น เสียงเพียวเสียงเพียวเอล ก่อนไปครับเก็บ ตรงก่อน อร่อย ฮึบ มาแล้วมาแล้วทำไงนะครับทำไงให้เมา เดี๋ยวแป๊บนึง มีห้องอยู่อย่าเพิ่งเมา ห้องนี้เราเคยมาโยกคันโยกเล่นนะครับเฮ้ยนี่ไง โอเคมีตงอยู่ผมจำได้เหมือนเคยมาโยกคันโยกเล่นเมื่อ เร็วๆนี้แหละ แต่คันโยกหายไปแล้วนะครับ เฮ้ย ประตูมีรอยร้าวแสดงว่าทำลายได้ครับ ไอ้นั่นร่วง ประตูมีรอยร้าวไอ้ตรงนั้นร่วงมันปริศนาอีกแล้วปริศนาอีกแล้ว ทำไงต่อ เอ๊ะ ทุกอย่างกลับคืนสู่สถานะปกติครับ ผมว่าต้องลงก่อนนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีครับขอลงก่อนนะครับเอ้ยโชะอึ๊บ แล้วยังไงแล้วยังไงทำอะไรดี ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับกลับที่เดิมนะครับงานนี้ <laughs> อนาถตัวเองจริงครับ ต้องมาแก้ปริศนา ชั่วโมงสปชนี่มันยากกว่าที่คิดครับ นะ มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับก็ต้องกลับไปที่เดิมนะครับ มา เที่ยวนี้เที่ยวเดียวผ่าน ตั๋วเครื่องบินไปแล้วเกือบไม่ได้กลับโอเคทำอะไรต่อ ในเมื่อตรงนั้นไม่มีอะไรก็โดดลงเลยแล้วกันครับ ข้างล่างต้องมีอะไร โอ้ยมีจริงๆด้วยมีจริงๆด้วยเบยเอาโลกมาโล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 มาก่อนครับ ฮึบโลมาก่อนแล้วกัน โอ้โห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  ยิงกันสวยยิงกันสวยยิงกันสวยเอาวิญญาณฮาเดสไปเลยครับ วิญญาณฮาเดสไปวิญญาณฮาเดส เฮ้ยวิญญาณฮาเดสแหม ผีเข้าสิงผีเข้าสิงแล้ว ชอบจริงเลยโอ้โหเก็บหมดไปเนี่ย70ฮิต อ้าวยัง มีตัวเหลือรอดอ่ะตัวเหลือรอด ฮะตัวเหลือรอดอ่ะ ตัวเหลือรอดมันจะรอดอีกใช่ไหม ไปไหนละ เฮ้ย อย่าให้ต้องใช้พลังแห่งวิญญาณฮาเดสเก็บโล่ดีกว่าครับ แวบ มีอะไรเป็นนักสำรวจแป๊บนะครับโอเคไม่มีอะไร รูปปั้น ทำไมล่ะครับรูปปั้น ให้ไปเขียนให้เขียนไปตรงไหนครับ ช่วยชี้แจงแถลงไขที อ่ะไม่เขียนไม่ได้อ่ะ งงจี้ เพราะมือถืออาวุธอยู่เหรอก็ไม่ใช่นี่ครับ เฮ้ยทำไมผมเขียนรูปปั้นไม่ได้ เฮ้ยมีนกอยู่ด้านบน เห็นไหมครับ มีเงาสะท้อนทางพื้นครับมีนกอยู่ข้างบน แล้วจริงดิ มีนกอยู่ด้านบนครับต้องไปฆ่านกก่อนนะครับเมื่อกี้เห็นเงาสะท้อนจากพื้นนะครับ จริงไหมเนี่ย มันกันอะไร ไปไหนละ ตลกเชียวมัดไอ้นกบ้า โอ้นี่ครับทำมันบั๊กเหรอทำบั๊กอยู่ตั้งนานเด็ดแขน <laughs> เด็ดปีกซะเลย เขียนได้แล้วโหติดนกเมื่อกี้ครับให้เขียนไปไหนเนี่ย เขียนไปไหนวะ ให้เขียนไปไหนก็ได้ช่วยบอกเอ๊ะ ตรงนี้เหมือนกับไอ้ลิฟต์ขนของมันลงมาเมื่อกี้ครับ วางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ รอก่อนเดี๋ยวลองดูดิสงสัยขนไอ้นี่ขึ้นแน่เลยครับ ไปครับอ้าว เอ้ยโต๊ดเคโทสปีนดิอู้งานครับเคโทสนี่ไม่ได้นะครับ เฮ้ยชุบ เฮ้ยชุบเฮ้ยชุบเฮ้ยชุบโอเค ดมยาแล้วก็ขนขึ้นมา ใช่ไหม ลงก่อนเลยครับ ชัวร์นี่ครับเข็นขึ้นไปขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าดิอย่าดิอย่าอย่า อ้าว อ้าว ทำไมไม่ให้เข็นนะ มันก็เข็นได้นี่โหงง <laughs> ทำไมเจอคอมเจอ แกล้งกันอีกแล้วระบบเกมแกล้งกันอีกแล้วอะไรกันเนี่ย ดมยา แล้วก็ลง นี่ แค่นั้นแหละไปขึ้นลิฟต์ ขึ้นลิฟต์ขนของ พร้อมไปเลยแจ้ บ่องตรง เร็วเร็วสุดๆเร็วสุดยอด ไปเลยครับ หลังจากลิฟต์มาแล้วครับ เฮ้ย เดี๋ยว ไปอยู่สติดตรงนั้นได้ไง ไปดิครับ มันช้าไปครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ มันช้าจะช้าเอาไปได้นี่ เอ้ย เลาะข้าง ไป ช้า เก็บก่อน โต๊ดอย่าเพิ่งใจเย็นโต๊ดใจเย็นก่อน จับไปนั่นแหละ สิ่งครับผมนอน เลย โอเค ต้องใส่ให้ไม่ทับ อันนั้นนะครับ เพื่อเปิดประตูทางซ้ายนะครับไม่เอาอะไรสักอย่างช้าอย่างเงี้ย มันจะช้าอะไรอย่างเงี้ยต้องซิ่งครับต้องซิ่ง วัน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 ไอ้กระดึบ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  ถึง กลไกเปิดประตูทางซ้ายเปิดครับเอาของก่อน ก็ไปสู่แสงสว่างโอ้เอาของนะครับงานนี้ เบาะแสแป๊บนึงครับอย่าพึ่งครับเบาะแสครับขอทำมาหากินก่อนนะครับเก็บครับ ฮึตูมได้อะไรเนี่ย เอ้าขนวินิครบ5อันเย้ ดูเกต SP ครับพืช หนึ่งหลอดครับเต็ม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 ไม่แบ่งใครด้วยขอบอกต่อไปก็มาเบาะแสครับ บันทึกจากสาวกนะครับ สาวกของเนี่ยครับ ผู้พยากรณ์เอเลเทียได้รับการปกป้องไม่ถูกรบกวนและเหล่า ริ้วล้อของพวกเขาเท่านั้นที่ได้รับการเข้าพบ แสดงว่าเทพยากรถูกขังที่ไหนสักที่แน่นอนนะครับ ตอนนี้เราก็มาแก้ปริศนากันต่อนะครับ เพื่อไปพบเทพยากรนะครับ หลังจากนี้มาแล้ว ขอเมายาดมท่านเจ้าคุณแป๊บนะครับ อ๋อ แล้วไงครับ เฮ้ย อ๋อ เข้าใจแล้วครับ มันให้เอา เฮ้ย โอ้โห ตกใจ <laughs> มันให้เอาไอ้แหลมๆนั้นทิ่มขวดทรายแน่นอน แต่ประเด็นคือเนี่ยครับ มันเร็วนะครับ ไอเนี้ยเลยมีประโยชน์ตรงที่จะเอาไว้ขึ้นนี่แหละครับ ที่เราขนลงมาเนี่ยครับ มันไม่ได้มีประโยชน์แค่เอาไว้นั่นอย่างเดียวนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็โอ้โหจะทันไหมเนี่ย ทิ่ม เนี่ย เสยครับ ชนไม่สนประกันด้วยขอบอก อ้าว โดดลงเองทำไมอะเคโทส อ๋อ กลายเป็นรีบลงไปแล้วครับ โอเค ห้องโถงของผู้พยากรณ์ครับ The Oracle Chamber เฮ้ย เจอไอ้นี่อีกแล้ว